เริ่มจากเรื่องของบ้านเขาสักนิดหนึ่งก่อน จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูเรื่องในบ้านเรา
สหรัฐอเมริกา บ้านเรา
ต้องบอกว่าสหรัฐมีเรื่องช็อกโลกได้ตลอดในยุคของโดนัลด์ทรัมป์
ชวนให้ตื่นเต้นได้เสมอเสมอ
ล่าสุดเรื่องที่ช็อกโลกก็คือ โดนัลด์ทรัมป์ใช้อำนาจประธานาธิบดี
ค่ะ
สั่งให้กองทัพบกสหรัฐ เคลื่อนกำลังทหารราบ 1,600 นาย เข้ากรุงวอชิงตันดีซี
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ที่กรุงวอชิงตันดีซีบริเวณด้านหน้าของทำเนียบขาว war room ของตัวโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
เกิดปฏิบัติการทุบนักข่าว
นั่นแหละกำลังรายงานข่าวอยู่
ตำรวจที่รปภ.อยู่รอบๆ White House
ค่ะ
ทุบนักข่าว ทุบตากล้องของสถานีโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Seven News จากออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ
ขณะที่เธอกำลังยืนรายงานสดอยู่ตรงผู้ชุมนุม
ผู้สื่อข่าวนี่ถูกตีด้วยกระบองนะ
ทุบตีด้วยกระบอง
ช่างกล้องนี่ก็คือโดนไอเนี่ยพวกไอ้โล่ปราบการจราจรเนี่ย
โล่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  โด
ช่างกล้องโดนโล่ปราบการจราจร
นตีหัวด้วยโล่ละ
ใช่ ส่วนผู้สื่อข่าวบอกว่าเอากระบองมาตีเลย
ไปดูคลิปกันนะฮะ
ไปดูกันสดๆเลยนะคะ เป็นผู้สื่อข่าวออสเตรเลียนะคะ ที่รายงานอยู่ที่หน้าทำเนียบขาวค่ะ
Seeing tear gas being used. Here we go, they're moving through again. This is exactly what it looks like. Exactly what it looks like. We're just staying safely. Media!
Oh.
Whoa. Oh.
Amelia, can you hear us?
Amelia, are you okay? Or your cameraman? Hello, Amelia. Yeah.
Amelia, can you hear us yet?
Amelia, are you there?
Guys, you heard us yelling then.
Are you okay?
Yes, I am fine. I am fine. You heard us yelling there that we were media, but they don't care. They are being indiscriminate at the moment. They chased us down that street, and as you see, they were firing these rubber bullets at everyone. There is tear gas, and now we are really surrounded by the police, and you really saw the way that they dealt with my cameraman, Tim. They're quite violent, and they do not care who they're targeting at the moment.
โอ้ดูสิดูฮะดูฮะดูฮะ
นี่
โอ้ดูฮะดูฮะ
นี่เห็นไหมคะ เอาโล่นี่กระแทกไปที่ช่างกล้องเลยนะคะแล้วก็ไล่ออกไปเลยนะคะ
เอาโล่กระแทกช่างภาพ
ออกจากจุดค่ะ
เอาละครับตามสมควรแก่กรณีนะฮะ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศต้นแบบประชาธิปไตย ประเทศซึ่งทำตัวเป็นศาสดาของโลกในเรื่องลัทธิมันสิทธิมนุษยชน
ใช่ เรื่องระบอบประชาธิปไตย
เสรีภาพ อะไรต่อมีอะไร
พูดถึงกันนักหนานะคะ
มันเกิดภาพทำนองนี้ขึ้นมาทำให้ผมนึกถึง ม็อบฮ่องกง
ค่ะ
ชูป้ายเรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้ สหรัฐอเมริกาเคลื่อนกำลังทหารเข้าไปปลดปล่อยเกาะฮ่องกง
ตอนที่
จากจีนปักกิ่ง
ใช่ที่เขาก็มีม็อบในเกาะฮ่องกง
ไม่ทราบสิครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ผู้คนที่เกาะฮ่องกงคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร
ถ้าเห็นภาพนี้นะ
นั่นสิครับ
ถ้าเห็นภาพเมื่อสักครู่นะคะแล้วผู้สื่อข่าวเป็นสุภาพสตรีด้วยนะคะอเมเลียเบสนะคะแต่เธอก็ยังทำหน้าที่ของเธอ
ช่างภาพชื่อทิมไมเออร์ส
ใช่ค่ะโหเห็นไหมโดนโล่กระแทกเข้าไปเต็มๆ
คนหนึ่งโดนกระบองคนหนึ่งโดนโล่ เหลือเชื่อจริงๆช็อกโลกจริงๆในเวลาเดียวกันในกรุงวอชิงตันไม่มีใครคิดมาก่อนวอชิงตันดีซีมันเป็นเมืองหลวงของสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ประเทศต้นแบบประชาธิปไตย
ใช่แล้ว
ที่บอกว่าพัฒนาแล้ว
ค่ะ
เป็นประเทศที่ทำตัวเป็นศาสดาในเรื่องของ ลัทธิสิทธิมนุษยชน
เรียกร้องสิทธิมนุษยชนใช่
สิทธิเสรีภาพ ส่งออกสิทธิมนุษยชนไปยังประเทศต่างๆโอเค
แนวคิดสิทธิมนุษยชนก็มาจากเนี้ยแหละ
ปรากฏว่าในขณะที่นักข่าว ถูกตำรวจสติแตกรอบไวท์เฮาส์ทุบเอา อีกด้านหนึ่งในกรุงวอชิงตันดีซี สังคมโลกก็ได้เห็นภาพทหารราบจากกองทัพบกสหรัฐโดยคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์
หนึ่ง ใช่ค่ะ
1,600 นายเคลื่อนเข้ากรุงวอชิงตันดีซี
พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยนะคะ
ไปดูภาพสิฮะ ไปดูภาพนะฮะ
อันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
อันนี้กลุ่มผู้ชุมนุม
ใช่ค่ะไฮปาร์กกันอยู่นะคะ
เห็นไหมฮะ ถ้ามีเสียงปล่อยได้เลยนะฮะ ย้ำนะครับว่าภาพที่เห็นสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประเทศอูกันดา
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเป็นประเทศอูกันดาเอาทหารราบจากกองทัพบก
ลงไปจัดการม็อบ
มาเคลียร์มาประจันหน้ากับผู้ชุมนุมผู้ประท้วงพอเข้าใจได้เพราะเขากำลังพัฒนา
ค่ะ
แต่สหรัฐอเมริกาคิดมาก่อนไหมครับเราจะได้เห็นภาพอย่างนี้
เขาบอกเป็น เขาเรียกว่าประเทศพัฒนาแล้ว
กองทัพบกจากสหรัฐเคลื่อนกำลังมาประจันหน้ากับผู้ชุมนุมในเมืองหลวงของประเทศสหรัฐ ดูสิครับ
อ่ะ
เอา
ต้องติดตามต่อนะคะสำหรับเรื่องของสหรัฐแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะช่วงหลัง 9 โมงเราจะมีการคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ
ตามสมควร เอาละครับ ประเด็นก็คือบ้าไปแล้ว โดนัลด์ทรัมป์สั่งทหารเคลื่อนออกจาก ฐานที่มั่นเข้าเมืองหลวง
ค่ะ
คำถามก็คือ จะมีใครหยุดความบ้าของโดนัลด์ทรัมป์ได้บ้างศาลสหรัฐสภาสหรัฐ
ค่ะ จะทำอะไรได้ไหม
หรือจะได้เห็นภาพผู้นำเหล่าทัพสหรัฐขัดคำสั่งประธานาธิบดี
ไม่รับคำสั่ง
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็ในเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ทำในสิ่งที่คนคาดคิดมาก่อนไม่คาดคิดมาก่อน
ก็ต้อง ไม่คาดคิดมาก่อน
มันทำไมมันจะเกินอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไม่ได้เช่นทหารไม่รับคำสั่งโดนัลด์ทรัมป์
ใช่เพราะว่าพยายามเอาทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองเอาเข้ามาปราบปรามการจลาจล